อ๋อเอามาจากบ่อเหล็กน้ำพีเลย
ใช่จ้า เขามีอานุภาพในตัวจ้ะ
มีอานุภาพในตัวด้วยก่อนที่จะได้เป็นแบบนี้นะคะเขาต้องไประเบิดถ้ำเอาก้อนแร่ไหลเนี่ยออกมาก่อนนะคะ
เนี่ย
ใครจะไปรู้ว่าอำเภอเล็กๆที่เราปลูกข้าวอยู่เนี่ยคือบ้านเกิดของพญาพิชัยดาบหัก
นี่ถึงแล้วนะคะ บ้านเกิดท่านพ่อพญาพิชัยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้กันค่ะ
ที่นี่คือชุมชนบ้านห้วยคาอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าความกล้าและความรักชาติซึ่งตอนนี้เนี่ยนาของทีมเราที่เข้าแข่งขันในโครงการคูโบต้ากล้าท้าปลูกก็อยู่ที่นี่ด้วยเราไม่ได้แค่ปลูกข้าวนะคะแต่ว่าอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้รากเหง้าแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพิชัยกันหมู่บ้านห้วยคาแห่งนี้เนี่ยคือสถานที่ที่นายทองดีหรือว่าพญาพิชัยดาบหักเนี่ยเติบโตมาเลยค่ะก่อนที่จะกลายเป็นแม่ทัพเอกแห่งกรุงธนบุรีสรุปสั้นๆเลยก็คือพญาพิชัยดาบหักเนี่ยคือลูกน้องเอกหรือว่าขุนศึกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะซึ่งในระหว่างการต่อสู้เนี่ยดาบข้างหนึ่งหักค่ะแต่ว่าท่านก็ยังไม่ถอยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้ทำให้ได้ฉายาว่าพญาพิชัยดาบหักค่ะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของท่านเลยมาที่นี่เนี่ยก็แนะนำให้ไปเดินในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะเราจะได้เห็นบ้านจำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนด้วยค่ะก่อนกลับก็อย่าลืมบูชาเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพราะว่าที่เนี่ยคือต้นกำเนิดของเหล็กน้ำพีด้วยสายมูอย่างแหวนก็ไม่พลาดบูชามาเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าใครอยากสัมผัสพลังแห่งความรักชาติบ้านเกิดพญาพิชัยดาบหักเนี่ยต้องมาให้ได้สักครั้งนะคะมารำลึกถึงวีรบุรุษไทยและเติมพลังใจไปด้วยกันค่ะไทยสู้สู้
เลยค่ะ เราค่ะ ค่ะ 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 จริงๆค่ะ ค่ะ สีอะไรเนี่ยแบบหายากค่ะนานๆเจอสีเขียวกับสี